มาแล้วครับทุกคน สวัสดีครับพวกผม SHIRO MOE GAME เราก็มาถ่ายคลิปคอมโบตามคำขอนะครับ หลังจากช่วงนี้ไม่ได้ถ่ายมาเลยสักพักหนึ่งเนาะ ผมเองก็เดินทางไปนู่นมานี่ด้วย ก็เลยมีโอกาสได้ไปวันก่อนมีโอกาสได้ไปไลฟ์สดกับเพื่อนมารอบหนึ่ง รู้สึกว่าคนดูชอบนะ ผมจัดคอมโบตามคนดูขอไม่ทันเลยนะครับ มาครับ เราก็จะมาพยายามทำให้คลิปคอมโบตามคำขอถึงอ่าไล่ตามให้ทันคลิปล่าสุดนะ แต่ว่าน่าจะยากอยู่นะครับ คอมโบชัยชนะของคลิปก่อนหน้านี้เป็นมหาเมตาของเราเอง มหาพ่อมดวิสัทล็อตเก้าหกศูนย์บอลพบกับโคบอลดากรูนหนึ่งหกศูนย์อ่ะ V นะครับ ผมจำชื่อ V ไม่ได้จริงตัวเดียวเลยมั้งหนึ่งศูนย์นะครับ มาหาพ่อมดนำไป อันนี้ชูพ่อมดก่อนนะ ยาวๆเลยสองต่อศูนย์นะครับ อุ้ย ขออภัย วิสาเราต่อให้ด้วย อันนี้ต่อให้นะ เดี๋ยวคนบอกเอ็งลำเอียงอ่ะ เอานะ สองเท่านะครับ อุ้ยตีวิสาหโหดจัด ห้าต่อสอง สามต่อห้านะครับ อุ้ย ดากอนิกเด็กเมื่อกี้ สวยมากแต่ว่าไม่ออก สี่ต่อห้า เป็น หกต่อห้านะครับ วิสาลอตขึ้นนำ สูสีกันจัดคู่นี้ Extreme Finish ตัวต่อไปนี้ต้องผัดกันชูดเลยนะครับ ดากูน วี เล่นดีนะฮะ ผัดกันชูดกับตัวต่อไปเป็นเวลเวฟเจ็ดหกศูนย์โลรัสนั่นเอง เวลเวฟนำไปหนึ่งต่อศูนย์ สี่ต่อศูนย์อย่างว่องไว สองต่อสี่โคบอลดรากูนได้แต้ม โคบอลดรากูน หกต่อสองนะครับผม เกือบหลับแต่กลับมาได้แต่ว่ากลับมาจะไหวหรือเปล่า เฮ้ย เสมอนะ เอาเรื่อง โอ้ไต่ Extreme Light สวยด้วย แต่ว่าหลุดมือครับเมื่อกี้ สามต่อหก โคบอลดรากูนได้แต้ม เบิร์ดฟินิช ผู้ชนะเป็นเวลเวฟนั่นเอง ตัวต่อไปก็เป็น แต่งเป็น Attack ทั้งคู่นะฮะ ผัดกันชูดอีกเช่นเคย นั่นก็คือ Shinobi Shadow สามหกศูนย์ Excel คาชิโนทิชื่อ หนึ่งต่อศูนย์ เวลเวฟนำไป สองต่อศูนย์เวลเวฟนำไป ลูกนี้ฟาวนะครับ ฟาวนะฮะ สี่ต่อศูนย์ เวลเวฟนำไป หกต่อศูนย์ เวลเวฟ นำขาดเลย เวลเวฟก็เป็นฝ่ายชนะไปนะครับผม ตัวต่อไปก็เป็นสาย Attack อีกเช่นกันได้แก่ ดันเบรฟ จักเกิลสามหกศูนย์เกียร์รัสนั่นเอง น่าจะถูกนะ ผมขอเช็ค combo อีกทีนึง เพื่อความชัวร์ จะคิด กลัวเป็นเกียร์แฟต เช็ค combo สักครู่นะฮะ ถ้าไม่ผิดจะชูดเลย จี อาร์ โอเค เกียร์รัสนั่นเอง อันนี้ผัดกันชูดนะครับผม สามต่อศูนย์ ดันเบฟเป็นฝ่ายนำ อุ้ย กดจะแพ้ก็แพ้ง่ายจัด ห้าต่อศูนย์ ดันเบฟเป็นฝ่ายนำ เฮ้ย ดันเบฟหกต่อศูนย์ อุ้ย combo นี้ stamina เหลือ เหลือเชื่อ ปกติดันเบฟนี่แบบหมดแรงไวมาก แต่ว่า สองต่อหก จักเกิลมันทำให้ ซี เอ็กซ์ ยื้อได้จริงๆนะ สามต่อหก อันเนี้ยถ้าผมมองไม่ผิดนะครับ เบิร์ดก่อน เบิร์ดก่อนวานเกยตื้น สกอร์เป็นหกต่อหก เป็นลูกตัดสินแล้ว วัดกันในอึดใจเดียว เฮ้ย เหลือเชื่อ ดันเบฟชนะ เจ็ดต่อหก โอเคครับผม เรามาพบกันกับตัวต่อไปเลย นั่นก็คือ Unicorn Sting เก้าหกศูนย์ โอ๊กนั่นเอง แต่เขาเขียน บี แอล Bro เขาเขียนโบ น่าจะใช่ น่าจะโอ๊กเพราะโอขึ้นก่อน จะชูโอ๊กก่อนนะครับ เพราะว่าเป็น stamina เฮ้ย อุตส่าห์ปัดหลบการโจมตีแล้วยังกลับมาอีก หนึ่งต่อศูนย์ ยูนิคอร์นสติงเป็นฝ่ายนำ สองต่อศูนย์ ยูนิคอร์นสติงเป็นฝ่ายนำ สามต่อสอง ดันเบรฟเป็นฝ่ายนำ สามต่อสาม ยูนิคอร์นสติงตีเสมอขึ้นมา ขออภัยฮะ ผมดึงพลาดอีกแล้ว เอ้ย สี่ต่อสาม ดันเบฟจะกระโดดขึ้นมาจากหลุมได้ ห้าต่อสามนะครับ ยูนิคอร์นสติงเป็นฝ่ายนำ เฮ้ย ยูนิคอร์นสติงโดนตีตก over แล้วก็โดดกลับมาครับดันเบฟวิ่งออก extreme finish ไป เป็นชัยชนะของยูนิคอร์นสติง ต่อไปพบกับเบตัวสุดท้ายของคลิปนี้แล้วนะครับ ที่จะสู้กันนั่นก็คือยูนิคอร์นสติงกับ Shark เอท สองหกศูนย์ Low Fat อย่างว่องไว หนึ่งต่อศูนย์ โอเค สามต่อหนึ่ง ชาร์กเอทเป็นฝ่ายนำ อุ้ย ห้าต่อหนึ่ง ชาร์กเอท ไทยแต้ม สามต่อห้านะครับ Unicorn Sting ได้แต้ม ชาร์กเอทในเวลาเอียงน่ากลัวจริงๆ ผมรอ ยู เอ็กซ์ อยู่นะ สี่ต่อห้านะครับ มองไม่ทันครับ มองไม่ทันจริงๆครับ ขออภัยด้วยครับ อันนี้ผมขอให้เสมอแล้วกันนะครับ เมื่อกี้มองด้วยตาเปล่าไม่ทันจริงๆ มันเร็วมาก โอเคครับผม เป็น Extreme Finish นะครับ เป็นชัยชนะของ Unicorn Sting นั่นเอง เคาน์เตอร์มาได้นะครับ เป็นใช้ทาง Unicorn Sting เก้าหกศูนย์ Oak นั่นเองครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ